สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับแม่นัดอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้นซั่วน้ำปลาแดกอีกคือเก่าเด้อจ้า อันนี้ก็คือเม็ดกระถินของเฮา โรยเม็ดกระถินใส่ก่อนพี่น้อง โรยหลายๆ โลดจ้าจั่งแซ่บ ผักแกล้มของเฮาก็คือยอดสารภีจ้า แล้วก็แคบหมูพี่น้อง มากินนำกันเลยเด้อจ้าเด้อ ซาวก่อนพี่น้อง ซาวก่อน ป๊าด ข้าวปุ้นซั่วน้ำปลาแดกพี่น้อง กินเลยเด้อจ้า ป๊าด แกมแคบหมูจ้ะ ตามด้วยสารภี แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผักลวก มีบักถั่วจ้ะ แกงสารภีจ้ะ
โกนเข้าแล้วบ่
เนาะ แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง